อร์รี่แบรนด์สกินแคร์จากธรรมชาติที่ใช้เทคโนโลยีอันเป็นเอกสิทธิ์ที่ดีที่สุดเฉพาะของเทอร์รี่ในการสกัดสารสำคัญจากดอกดาหลาสีชมพูเพื่อการฟื้นฟูบำรุงผิวอย่างอ่อนโยนจัดงาน Theory The r ์รี e เดอะเน็กซ์ e ชป e ตอร์ฟิลเ s อะบราซซเพื่อเปิดตัวพรีเซนเตอร์เซรั่มอินครีมคนใหม่อินสารินรุ่นเกียริพร้อมเปิดขาย The r ์รี่นิวแ a g i n g จแพคเกจชมใหม่ของผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าดาหลาโฟรัลโดสเซรั่ม In นครีมเอ็ก a s e n าเซน v ิอย่างเป็นทางการแถมจัดกิจกรรมพิเศษและมินิคอนเสิร์ตจากวง a อตลาแบบเต็มคาราเบลให้บรรดาสาวกคนรักแบรนด์เทอรได้รวมสนุกกันณแฟชั่น l อสยามพารากอนการเป็น CEO t เทอรี่นะคะทุกคนจะบอกว่าก็ไม่ได้ยากสำหรับดีคือช่วงแรกเนี่ยในการเริ่มธุรกิจมันยากอยู่แล้วเนาะพี่แต่ว่าพอเราธุรกิจไปสักพักหนึงเนี่ยมความสุขว่าเราสามารถทำได้ไม่ว่า เราจะทําอะไรเราก็ประสบความสําเร็จเนาะถึงแม้จะเ mm hmm. จออุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมันคืออุปสรรคในการทํางานอยู่แล้วเนาะพอลี่ได้ทํามาสักระยะประมาณเข้าปีที่สามนะคะลี่รู้สึกว่าการทรําธุรกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่ได้ชอบ<ะ>เราทําแล้วเราสนุกกับมันเราทําแล้วเรามีความสุขไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรเนะี่ยลี่ก็สามารถผ่านไปได้ค่ะก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดขนาดนั้นค่ะทำไมถึงเลือกคุณอีนทำไมฮะอยากรู้เหมือนกันคนระับจริงๆต้องบอกก่อนว่า บอกทุกคนเสมอว่าไม่ใช่แค่เทอรี่เลือกคุณอินวันนี้ค่ะแต่ว่าคุณอินต้องเลือกเทอรี่ด้วยขอบคุณพี่อินมากค่ะแล้วก็คือมันแสดงให้เห็นว่าแปลว่าสินค้าของเราเนี่ยก็มีคุณภาพพี่อินถึงเลือกที่จะตอบรับการเป็นเทเดอร์ของเทอรี่แล้วก็พี่อินเป็นคนที่เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงมากสําหรับน้องความสูึรว่าใช่ใช่เรารู้สึกว่าดีเอ็มมีความเข้ากันแล้วก็เข้ากับแบรนด์เพราะว่าเป็นนักธุรกิจเหมือนกันแล้วก็พี่อินเป็นคนที่ ทำงานหนักแล้วก็เก่งรอบด้านแต่ว่าทุกคนดูสิคะว่าผิวหน้าพีนคือแบบว่าไม่โทมเลยขอบคุณค่ะค่ะแล้วก็ที่มองว่าพีนนะคะเป็นเหมือนตัวแทนคนรุ่นใหม่ที่ทํางานหนักแต่ต้องดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ชื่อคุณอินนะคะก็ยังคล้ายกับชื่อผลิตภันของเราด้วยนั่นก็คือเทอร์รี่ดาราโรดเซรามินพรีันเซนทีฟเพราะฉะนั้นคุณอินเหมาะสมที่สุดค่ะที่จะเป็นนิวพรีนเตอร์ของเทอร์รี่เของเราในวันนี้ค่ะเป้าหมายของเทอร์รี่หรอคะจริงจริง รีไม่ได้เคยคิดว่าวันนี้เธอจะมาถึงจุดนี้ได้แต่ว่ามันมาจากความตั้งใจของรีอายุเพียง24เท่านั้นเพราะว่ารีต้องการสมอบสิ่งดีที่สุดให้กับลูกค้าทุกคนแล้วก็เป้าหมายต่อไปคิดว่าแบรนด์เทอรี่จะไปสู่โกโ,โบแน่นอนค่ะต้องทำได้ครับขอบคุณค่ะก็ตอนที่คุณรีติดต่อมาก็ดีใจครับแล้วก็แอบให้น้องในทีมไปทำรีเสิร์ชดูในติกตอเพราะว่าเทอรี่ก็ถือว่าเฮ้ยมันเป็นแบรนด์ ใชที่คนใช้ยเยอะมากอยู่แล้วเลยอ่ะแล้วก็ยอดฮิตอยู่แล้วแล้วก็เลยแอบยังไม่เคยบอกเลยนะว่าเราอ่ะให้ทีมแอบสั่งมาใช้ก่อนจริงจริงๆจ,จ,จริงเลยจริงๆเหร,รอล้วก็ใช้อยู่ ประมาณ2วีคนะครับแล้วก็ที่เราดิฟมีก่อนได้นัดคุยกันรู้สึกว่าเราใช้แล้วเราเชื่อว่าเป็นผลิตภัณฑ์ไทยที่มีคุณภาพแล้วก็มีโอกาสได้คุยคุณดีก่อนแบบว่าเฮ้ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการวิจัยสนับสนุนรองรับด้วยแล้วก็การวิจัยดอกดาหลานเนี่ยเขาก็ทํากันมาเวลาเป็นหลักปีกว่าจะได้เซรั่มอินครีมตรงนี้คนระับก็เลยมั่นใจแล้วก็สึกว่าอยากจะสนับสนุนแบรนด์ดีๆแบบนี้ให้แบบไปไกล<ๆ><ๆ> ได้เลยครับก็ขอฝากแบรน urry, ด์เทอร์รี่ไว้ในใจด้วยนะครับโดยเฉพาะตัวเซรั่มนะครับเป็นตัวเซรั่มอินครีมนะครับดาร์ล่าโรโดสเอ็กซ์ตร้าเซนซิทีฟนะครับก็เป็นตัวสารสก,กัดจากดอกดารลาซึ่งเป็นแบรนด์ของคนไทยที่มีคุณภาพมากๆในราคาที่จับต้องง่ายมากๆด้วยแล้วก็จริงๆผมว่าผมไม่ต้องพูดเยอะหรอกไปดูใน Tik t o อกหรือว่าไปดูในช่องทางการขายต่างๆเนี่ยมีคนรีวิวให้อยู่แล้วแล้วก็บอกเลยว่าของเขาดีจริงผมมัน่นใจครับไปยังไงก็ฝากติดตามแบรนด์เทอร์รี่นะคะแบรนด์ของเด็กอายุน้อย ยีีเท่านั้นแล้วก็ฝากติดตามพี่อินด้วยนะคะทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะขอบคุณทุกคนมากค่ะ